แล้วก็เคาะปิดไฟตรงกลางลงอ่าแล้วก็เคาะลงเป็นเลี้ยวขวา
อ่า เคาะลงไปเลี้ยวขวา
แล้วก็ปิดไฟ
ปิดไฟ
โอเคถ้าเปิดไฟล่ะ
เปิดไฟ
อ่าเปิดไฟหมุนเอาใช้หมุนทุกคันหมุนหนึ่งครั้ง
หมุนหนึ่งครั้ง
เป็นไฟหรี่ตอนนี้จะยังไม่เห็นนะจะเห็นผลตอนที่ตอนกลางคืน
ยังไม่เห็น
อ่าหมุนอีกหนึ่งครั้ง
หมุนอีกหนึ่งครั้ง
เป็นเปิดไฟส่องหน้ารถส่องกลางคืนอ่ะไฟเปิดกลางคืนอ่ะแล้วก็ปิดไฟปิดให้หมดเราเปิดไปโอเคทุกคันก็จะเป็นลักษณะนั้นส่วนฝั่งนี้ก็ปัดน้ำฝน ถ้าเราเหมือนกันแหละข้อลงเหมือนเหมือนไฟแหละข้อลงก็ก็ก็มันก็ทำงานโอเคพอไม่ต้องอันนี้ให้รู้แค่เฉยๆ
เออ
อ่าแล้วก็ถ้าฉีดน้ำฝนก็ดันเข้าหาตัวเองแต่ไม่ต้องฉีดเดี๋ยวมันกระจก
อ่าโอเค
มันไม่นั่นอ่าดันเข้าหาตัวเองแค่นั้นเอง
ไปข้างหลังตัวเอง
อ่าใช่ เห็นไหม
อ่า
อ่าพอละ
อ่า
อ่าเสร็จแล้ว อันนี้ก็ไฟฉุกเฉิน
ไฟฉุกเฉิน
เวลารถเสียรถมีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็กดค้างไว้มันก็จะขึ้นไฟสองข้าง
อ่า
เอาปิดไฟ หรือว่าจอดชั่วคราวหรืออะไรเงี้ยเราเปิดไว้ก็ได้แล้วแต่ตามจุดต่างๆพวกระบบแอร์ส่วนมากถ้าเป็นรถใหม่ๆรถที่แบบหรูๆหน่อยทุกวันนี้มันอัตโนมัติเวลาสตาร์ทเสร็จมันก็ทำงานเลยแต่ถ้ายังมีระบบการเปิดการปิดมี off มีอะไรหนึ่งสามสี่ก็ยังต้องควบคุมอยู่ก็บังคับเอาเองเนี่ยจะเอาเย็นจะเอาร้อนขนาดไหนเท่าไหร่ เนี่ย น้ำยาแอร์เปิดมากเปิดน้อยแล้วแต่เราเปิดมากเย็นมาก
แต่เออแล้วมีมันมียังไงคะสมมติน้ำยาแอร์เปิดเปิดมากๆอ่า
อ่า ถ้าไม่เปิดมันก็ไม่ไม่เย็นไงมันมันก็จะอ้าวอ้าวอบๆหน่อย
แต่ถ้าเปิดมาก
อันนี้ปานกลางก็มันจะปรับของมันพอดีพอดีแล้ว ถ้าหมุนมากก็เย็นมากแหละอันเนี้ยอ่าก็ใช้ตามสมควร
โอเค
ถ้าหนาวก็เปิดก็กลับมาอะไรเงี้ย
ไม่มีปัญหากับน้ำยาแอร์อะไรเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ถ้ามันไม่เย็นเลยแสดงว่าแอร์มีปัญหา
อืม
แต่บีบเท่าไหร่จึงจะไม่โดนด่า เวลาเตือนมอเตอร์ไซค์ เราก็แค่เคาะเอา แค่นี้นะ
อ่า
ถ้าถ้ารถยนต์นี่เอาเต็มที่ได้อ่าแต่ถ้าเตือนรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรเงี้ยเราเราเคาะธรรมดาธรรมดาก็ได้เขาจะได้ไม่ด่าเรา
อ่า
อ่าเพราะบางคนรู้แต่ว่าเป็นแต่บีบอย่างเดียวเลยส่วนอุปกรณ์ควบคุมกระจกอยู่ฝั่งโน้นรถทุกคันก็จะอยู่ฝั่งโน้นแต่รูปแบบการวางก็จะคล้ายๆกันบางทีก็แนวนอนบางทีก็แนวตั้งอะไรเงี้ยแล้วแต่เขาแต่ก็ประมาณนั้นแหละมี
อืม
L กับ R เท่านั้นแหละ โอเค แล้วก็ข้างล่างมีสองอย่างที่ฝ้ายควรจำเท้าใช้เท้าขวาเท้าเดียว
ใช้แล้วพอเท่าเดียว
เหยียบเบรกก่อนเข้าเกียร์
เหยียบเบรกก่อน
อ่าเสร็จแล้วก็จำสามอย่างที่ควรจำ
P จอด
อ่า
R ถอย
ใช่
D เดินหน้า
โอเคจำสามอย่างก่อนหลักๆส่วนเกียร์พวกนั้นเดี๋ยวความรู้มันจะมาเองเรื่อยๆก็คือเราใช้งานได้เลยนะเกียร์ทุกเกียร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเบรกในขณะที่เรากำลังวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยเราเข้าได้เลยเลื่อนเลื่อนแค่ปลดหัวเกียร์เราแต่เลื่อนแล้วก็ใช้เฉพาะที่สูงที่อะไรเงี้ยที่มันที่จำเป็นที่จะต้องใช้อะตามปกติดีเดินหน้ามันไปได้ทั่วไทยอยู่แล้วแต่ถ้าฝ้ายจะปีนเขาจะทำอะไรที่มันสูงๆอ่ะเออฝ้ายก็ใช้ ดี สาม ดี สอง อะไรเงี้ยแล้วแต่ตามสมควร ช่วงใช้เสร็จเราก็ขึ้นมาดีได้เหมือนเดิมปกติแล้วแต่รูปแบบการใช้จะเบรกจะไม่เบรกก็ได้แล้วแต่ โอเค อ่าลองเดินหน้า ฝ้าย แล้วก็เดินหน้าไปนู่นเลย
ตรง
นะหัดบังคับอันนี้ฝ้ายเคยมีพื้นฐานการเรียนรู้มาแล้วนะ
นิดหน่อย
อ่านิดหน่อยอ่าฮะแล้วก็ไม่ได้ต่อเนื่องก็เลยทำให้เราลืมไป
ค่ะ
เพราะนั้นมาทบทวนตัวเองขนาดเคยเลี้ยวเคยอะไรมาแล้วเคยบังคับมาแล้ว มาทบทวนตัวเอง ด้านหน้าตรงไปเลี้ยวซ้าย เราจะเปิดไฟก่อนนะ ทุกครั้งเลย ชีวิตจริงหรือว่าการซ้อมก็ฝึกไว้ เวลาใช้งานจะได้ไม่ลืม วันนี้ก็มีการเปิดไฟไปแล้วนะครับ การหมุนการเลี้ยวนั้นผู้เรียนจะต้องกะนะครับจะให้ครูบอกอยู่ตลอดก็ไม่ได้อ่าก็มีบอกอยู่แล้วล่ะแต่ว่าลองดูลองใช้งานด้วยตัวเองอย่าหมุนสักแต่หมุนอย่างเดียวใช้แล้วก็คืน
จ้ะ
อ่าคืนเท่าไหร่พอหรือยังไม่พอหมุนเพิ่มเออนั่นแหละถูกต้อง
เลี้ยวไหนคะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนะ
ลักษณะการเลี้ยวคือกะให้หน้ารถตัวเองปลอดภัยแล้วหลังมันก็จะปลอดภัยด้วย ยังไม่ต้องเร่งอะไรทั้งนั้นอยู่ที่เบรกแล้วก็ควบคุมพวงมาลัยให้ได้ในทางที่ควรจะเป็นปลอดภัย สังเกตตัวเองนะอาจจะมีเซไปเซมาบ้างนั่นก็เพราะว่าเรายังไม่ค่อยได้ทำ <laughs> หายไปนาน
อืม เลี้ยวไหมคะ
ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย โอ้เป็นโรงเรียนที่โอเคมาก
เลิศเนาะ
อ่าเลิศมากเลยอ่ะ
ก็สำหรับการขับรถ
เออดีมากเลยอ่ะ
<laughs>
สบายแล้วต่อไปถ้ามาพ้น
มาบนทองนะมาโรงเรียนต้องเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ
เออ เออใช่ใช่ลืมไปเอ
<laughs>
อถูกถูกถูก
หลังเลิกเรียนเนี่ยคนก็เยอะนะที่เนี่ยแต่ว่าก็พอได้อยู่แหละ
อือฮึแต่ดีนะเขาไม่ปิดนะ
ไม่ผิด
ฝ้ายลองจอดเทียบฟุตบาทก่อนจะสุดถนนเส้นนี้นะฟุตบาทขาวแดงเนี่ยตามปกติจอดไม่ได้อันนี้แค่การฝึกเฉยๆ อ่าไหลไปเรื่อยๆจนกว่าฝ้ายจะทำได้ด้านซ้ายขนาดยี่สิบห้าเซนติเมตรลองกาด้วยตัวเองดู ลองซ้ายเข้าแล้วก็ขวาออกอะไรเงี้ยแล้วแต่ลองทำดู มันไม่มีเทคนิคอะไรมากมายหรอกลองทำดูซ้ายเข้าแล้วก็ขวาออก อ่าเบรกก่อนเดี๋ยวจะแนะนำให้ตรงนี้คือเบรกก่อนฝ้ายตอนนี้ถ้าฝ้ายเดินหน้าต่อฝ้ายก็จะชนด้านซ้าย
ก็ชน
เนี่ยหลักฐานตรงนี้คือเห็นไหมเอาตัวเองเอามือค้างไว้เห็นไหมมือมือมันอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยคือการที่เข้ามาแล้วแล้วก็สังเกตมุมรถด้านซ้ายนะครับมันจะชนแล้ว ฝ้ายก็ออกขวาไป อ่าโอเคไม่ต้องเยอะนั่นแหละถูกแล้วประมาณนั้นใช้เพิ่มอีกนิดหน่อยอ่าฝ้ายก็มองมาทางนี้ด้วยมองทางกระจกแล้วถอยเอ้ยแล้วเดินหน้าต่อไปแช่ขวาไว้นิดนึงเออนั่นแหละ ช้าๆ เราดูว่าด้านซ้ายมันมาเห็นไหมดูขนานจากกระจกแล้วก็กะด้านหน้าเราก็ทรงตัวไปให้ได้จนถึงมุมหัวมุมนู้นนะ ว่าฝ้ายจะทรงตัวได้จริงไหมนะพวงมาลัยเอากลับมาด้วยให้มันตรงโอเคไปเรื่อยๆ เรามีโอกาสหยุดรถแล้วดูก่อนได้นะเพราะว่าบางทีมันไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามันตรงจริงมันก็จะขนานไป ดูนะครับยี่สิบห้าเซนก็เกือบเกือบได้แล้วนะครับไปเรื่อยๆแต่ว่าผู้เรียนจะบังคับให้มันตรงไปได้ไหมอ่าอยู่ที่เราอีก
เหมือนเหมือนว่าข้างหน้ามันจะไม่มันมันไม่จากข้างหลังมันจะแคบกว่าป่ะ ต้องออกมาค่ะ
เราดูว่าอันนี้หน้าออกแล้วสังเกตถ้าตูดแคบแสดงว่าหน้าออก สังเกตนะถ้าตูดแคบหน้าออกถ้ามันขนานจริงว่าลองหมุนซ้ายเข้ามาอ่าเดินหน้าเห็นไหม เห็นไหมโอเคหยุดรถก่อน ดูความแตกต่างนะ มันเป็นยังไงมันขนานแบบไหน เราคืนพวงมาลัยด้วยโอเคเดินหน้าต่อ โอเคเดินหน้าไปอีก โอเคออกขวาไปเลย ไปทางขวานู่นแหละพอละนู่นไปทางเดิมที่เราเคยไป โอเคเปิดไฟแล้วก็หันมองข้างซ้ายหันมองข้างขวาด้วยตามปกติถ้าเป็นถนนใหญ่เป็นถนนที่เอ่อมีแยกต่างๆเราควรดูก่อนโอเคจ้ะตรงนู้นแหละตรงที่เราเคยไป
ออกนู่นไหมคะออกไหน
อันนี้ก็มีรถมีอะไรมาบ้างนะครับเพราะนั้นก็อย่าลืมบางทีขับขับอยู่ เพลินไง <laughs> คิดว่าตัวเองขับอยู่คนเดียวก็เป็นไปได้ มีหลายรูปแบบมือใหม่ ไปหยุดตรงต้นไม้นะฝ้ายแล้วก็ถอยหลังตรง อันนี้ก็ทบทวนการถอยเข้าเกียร์บ่อยๆไม่งั้นมันจะลืม หลังจากนั้นก็เอาไปทบทวนตัวเองเดี๋ยวไปอัพไว้ให้เบื้องต้นเผื่อตัวเองอยากจะเอาไปฟัง เอาละหยุดรถ หยุดรถทุกครั้งควรจะมีการฝึกตัวเองในการจอดให้ได้แบบนี้ทุกครั้งนะดูนะขนานไหลทางด้านซ้ายในชีวิตจริงไม่จำเป็นต้องยี่สิบห้าเซนแต่ว่าเอาแค่ตามความเหมาะสมอย่าเป็นภาระคนอื่นก็พอเอาถอยหลัง
อ่า
อันนี้ผู้เรียนก็เปลี่ยนเกียร์ครับเองแล้วเรียบร้อยนะครับเข้าใจถูก เพราะนั้นอย่าลืม บางคนเข้าเกียร์เข้าเกียร์ยังไม่ลงล็อกไปเหยียบคันเร่งไงเพราะรถไม่ออกอะไรเงี้ยพอมันออกก็ปืด รักษาช่องไฟขนานด้านซ้ายไว้ให้มันมองเป็นขนานเรื่อยๆแล้วก็หันมองกระจกตรงกลางบ้างกระจกขวาบ้างเพื่อความปลอดภัย ถ้ามันเบียดด้านซ้ายใช้พวงมาลัยด้านขวานะ ถ้ารถไม่ขยับมันอาจจะตกล่องหรืออะไรเราก็เร่งนิดหน่อย พอเร่งได้แล้วก็แต่งมันเป็นเบรกเหมือนเดิมอย่าเล่นพวงมาลัยเพราะเห็นไหมมันแคบอยู่แล้ว โอเค ดูช่องไฟถ้าเราไม่นิ่งจริงมันก็จะเพี้ยนไปหน่อยๆ หรือไม่ก็ถึงขั้นเพี้ยนมากจนแก้ไขไม่ได้มันแล้วแต่คนโอเคพอพอดีแล้วพอดีแล้วแต่ว่าลดความเร็วลงหน่อยเออเวลาไปถอยในที่แคบมันจะได้สบาย
อันนี้มากไหมคะตีห้าเซนได้ไหม
อันนี้ก็โอเคแล้วแค่มีช่องไฟขนานไว้ ก็พอแล้ว เอายี่ห้าไม่ยี่ห้าไม่เป็นไรเพราะว่าเอาแค่ถอยให้มันชัวร์ปลอดภัย เอาละโอเคหยุดรถเดินหน้า เปลี่ยนเกียร์ โอเคทุกครั้งที่จะมีการเปลี่ยนเกียร์ก็รถควรจะหยุดสนิทนะหยุดสนิทเลยแล้วก็เปลี่ยนเกียร์
อ๋อ
ถ้าอยาก
ซ้ายขวาคะ
ขวาข้างหน้า ตรงนี้ก็เหมือนกันก็ดูเหมือนเดิมครับ ไปไม่ได้ก็ชะลอหยุดไปได้ก็บังคับพวงมาลัยไปทางด้านขวา แรกๆอย่าเพิ่งไปเร่งคันเร่ง เราจะต้องแต่งพวงมาลัยให้ตรงในเลนตัวเองก่อนอ่าอย่างนั้นละพอเป็นไปได้แล้วเราก็เร่งคันเร่งนิดหน่อย เพื่อดูว่ามันใช่หรือยังถ้าใช่ก็ไปยาวเลย
ขวานู้นหรือขวาใกล้คะ
ขวานู่นเลย เวลาจะเลี้ยวนะครับก็แนะนำให้ดูกระจกด้านขวาด้วยกะวงเลี้ยวด้านขวาด้วยนะครับ ดูกระจกฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็ดูนิดหน่อยเพราะว่าไม่มีอะไรอยู่แล้ว เพราะตอนที่เราจะเลี้ยวขวาเราต้องดูขวาเผื่อมีใครจะมาเลี้ยวอะไรกับเรา แล้วก็ควบคุมให้อยู่ในเลน ฝั่งตัวเองให้ได้มากที่สุด โอเคครับ ดูข้างหน้านะอย่าดูพวงมาลัยแอบดูนิดเดียวก็ไม่ได้นะบางทีเซ บางคนเลี้ยวไม่ได้ก็มามองพวงมาลัยไงฝ้ายก็เลยทำให้มันเลี้ยวไม่ได้อยู่นั่นแหละ เพราะนั้นหัดมองมองไกลมองใกล้มองใกล้มองไกลอะไรเงี้ย
ตรงไปเลยนะคะ
อ่าตรงไปเลย
ตอนแรกจะชวนเพื่อนมาอีกคนนึงด้วยแต่พอดีถ้าไปกรุงเทพ
อ่า
เดี๋ยวเขาคงมาขอเรียนทีหลัง
อือฮึ ไปไปทำอะไรที่กรุงเทพ
เพื่อนไปทำธุระไป
อ่า
ทำอะไรไม่รู้ มันบอกมันบอกเมื่อวานเนี่ยวันนี้เลยได้ไหมวันอ๋อฉันเพิ่งโทรไปหาพี่เขา
อืมนี่ตอนแรกว่าจะโอ้ยเมื่อเช้าโอ้ยจะอะไรบ้างพันกันดูอะไรเนี่ย
เออ
จริงๆมันชนกันกับอีกคิวนึงนะเนี่ย
เอาละคะ
ก็เลยบอกว่าโอ้นัดไปแล้วอะทำไงดีวะ
ขอบคุณมากพี่เนอะ
เที่ยงเออมันจริงๆเขามีคนจองไปก่อนแล้วทีนี้พี่ดูวันผิดไง
อ๋อ อ๋อ
ไอเราก็โอ้โหไฟบอกว่าจะเรียนให้ได้ก็เลย
ใช
เราก็เลยนั่ดเลยเพราะว่าคนนั้นก็ยังแบบว่าเงื้อง่ายอยู่ก็เลยแต่จริงๆเขานัดแล้วล่ะคนนั้นอ่ะ
จ้ะ
ก็เลยคือคนนั้นสนิทไงคือคนแถวๆคนใกล้บ้านก็เลยเอ้า
อ๋อ คน อ๋อจ้ะ
บอกเขาว่าถ้างั้นรอรออีกวันหนึ่งคือสองวันก็ได้เพราะว่า มันนัดน้องเขาเราจริงๆเขานัดคุยกันมานานแล้วไงเป็นอาทิตย์แล้วเออก็เลยบอกเขาไปว่าเออเดี๋ยว
อ๋อ
ได้เรียนแน่ละอยู่ที่บ้านใกล้กันตอนนี้เขาอยู่ไกลเออเอา ค่อยว่ากัน นู่นเลยนะที่เดิมเลยเลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็จอดจอดเสร็จก็ถอยอันนี้ฝึก เห็นไหมก็เริ่มโอเคแล้วความมั่นใจเริ่มมาแล้วนะเพียงแต่ว่าจะต้องจับอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
อ่า
จริงๆแหละถ้าไม่ทำไม่ไม่อะไรก็ตามไม่ทำมันก็ลืม
ใช่มันมันต้องมีเวลาให้ตัวเองโดยเฉพาะถ้าเรามีรถอยู่แล้วอ่ะ ไม่มีรถก็โอเคเรียนเป็นพื้นฐานไว้ก็ก็ยังดีบางทีอาจจะมีโอกาสก็ได้ เลี้ยวขวาแล้วจอดด้านซ้ายให้ได้ไหลทางตลอดเลย เราจะทำได้ก็อยู่ที่การปล่อยเบรกการเหยียบเบรกอ่าถ้าปล่อยเร็วเกินควบคุมไม่ได้ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องเลยจับ พอนั้นเราก็หยุด หยุดแล้วเราก็เปลี่ยนเกียร์ถอย ถอยเลียบขนานด้านซ้ายไปไหลทางมันเลี้ยวเราก็เลี้ยวตามไหลทางไปดูกระจกด้านซ้ายให้เป็น แล้วก็มองตรงกลางเพื่อความปลอดภัยด้วย กระจกกลางให้มันช่วยให้เราดูด้านหลังได้ ว่ามีอะไรหรือเปล่า ส่วนซ้ายนี่คือเอาไว้กะเห็นไหม ถนนด้านซ้ายเริ่มไม่มีแล้วเราก็จะหมุนพวงมาลัยได้แล้ว หมุนเรื่อยๆครับหมุนเยอะๆเลยแต่ว่าอย่าปล่อยเบรกเยอะเบรกรถเยอะๆอ่าถ้าเราปล่อยเยอะเราควบคุมไม่ได้ หมุนอีกฝ่ายพวงมาลัย อ่าเบรกกันตรงนี้เดี๋ยวจะสอนการมองด้วยการควบคู่กันไปกับการมองกระจกกระจกมันมองไม่เห็นอ่าตรงไหลทางที่เราจะไปแล้วเพราะช่วงนี้คือไหลทางมันเลี้ยวเยอะฝ้ายก็ใช้การมอง
จ้ะ
อ่าหันเลี้ยวไปมองแล้วก็มาปล่อยหมุนพวงมาลัยเพิ่มถ้าเกิดว่าฝั่งฝั่งนี้มันเดี๋ยวดูนะ
อ่า
ตรงนี้มันเป็นลานกว้าง
อืม
แต่ ทางที่เราจะไปมันเลี้ยวเยอะเพราะนั้นหมุนพวงมาลัยเพิ่มด้านซ้าย อ่านั่นแหละถูกต้องหันน่านั่นแหละแล้วค่อยปล่อยรถไม่ต้องปล่อยเยอะไอ้เบรกนะถ้าปล่อยเยอะเดี๋ยวควบคุมไม่ได้
แล้วค่อยปล่อยรถไป ไม่ไปละ
ไม่ไปก็เร่งนิดหน่อย เพราะว่าบางทีการใช้วงเลี้ยวเยอะจะทำให้รถไม่ขยับก็เป็นไปได้อ่าเอาเบรกกันฝ้าย
อ๋อ
อันนี้เอาให้เข้าใจลึกซึ้งไปเลยสังเกตแล้วเริ่มจะเห็นแล้วนะไหลทาง
จ้าเห็นแล้ว
อ่าเพราะนั้นจะคืนพวงมาลัยอีกทีนึงฝ้ายต้องเห็นขนานค่อยคืนขวา
ต้องเห็นขนาด
อ่าต้องเห็นขนานอ่าถอยไป อันนี้เอาความเข้าใจเข้ามาด้วยอ่าเอาเบรกก่อนเริ่มเริ่มจะเห็นแล้วเห็นไหม เริ่มแล้วยัง
อ่า
อ่าทีนี้เราจะคืน อันนี้คือถ้ากะผิดนิดหน่อยรถก็จะตกไปข้างทางอาจจะเป็นอ่าไหลทางที่เป็น หญ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าไม่ไม่อยากให้มันตกไงคือแต่จะเพิ่มความเข้าใจให้มันมากก็คือคืนพวงมาลัยด้านขวา หนึ่งรอบ
อันเนี้ยตอนที่หนูไปเรียนอ่ะเขาให้หนูนับเป็นอะไรไม่รู้หนูจำไม่ได้มันเป็นเหมือน
นับเป็นองศาแล้ว
เออนับอะไรไม่รู้อ่ะ
เออ
อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละใช่นับเสา
นับเสาไงใช่ป่ะ อันนั้นอันนั้นมันอันนั้นมันทฤษฎีในสนามไง
ใช่
อ่าอ่าถอย
เออเสา
อันนี้ยังไม่พอเบรกเห็นป่ะมันยังลงอยู่
อ่า
ไฟควรหมุนหมุนเพิ่ม
ก็ต้อง หมุนซ้าย
หมุนซ้ายก็ตกถนน
อ่าถ้าไงก็หมุนขวา
อ่าถูกต้องถูกต้องโอเคเสร็จแล้วถ้าหมุนไปแล้วหนึ่งรอบเราก็ลองขยับดูว่ารถมันขึ้นบนนั่นไหมโอเคไหม โอเคไหม
ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่
อ่าก็โอเคอยู่อ่ายังโอเคอยู่อ่า
เอาอีก เอาขึ้นละ
เอาละปรับขนานทีนี้ ปรับขนานด้านซ้ายนะ ดูขนานไปพร้อมๆกันว่าฝ่ายจะเข้าใจการขนานยังไง ถ้าขนานแล้วก็คืนพวงมาลัยนะ ถ้าเราไม่คืนมันก็เบี้ยว
อันนี้อันนี้ขนาดแล้วนะ ไหม
โอเคครับ เดิน